โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ Ahbout Channel นะครับ อยู่กับผมอะวันนี้มาที่ Mo-Mo Paradise Gold นะ สาขา Emporium นะ เปิดใหม่ นี่เมนู Mo-Mo Paradise Gold นะ ที่ Emporium นะ สาขานี้นี่เขาแต่งมาแบบ ญี่ปุ่น นะ
อันนี้จะเป็นเนื้ออิชิโบะนะครับ
ครับผม
จะเป็นอยู่โซนสะโพกนะครับสะโพกข้างบนครับ
ครับผม
อันนี้รามนะครับจะเป็นเนื้อแดงครับอยู่โซนสะโพกตรงกลางครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้จะเป็นโซโตโมโม่นะครับอยู่โซนสะโพกข้างล่างครับ
โอเคครับ
ครับขออนุญาตสืบหน่อยนะครับ
ได้ครับ
อิชิโบะครับ อันนี้โซโตโมโม่นะครับ ตัวเนื้อนี่ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ
โอเค สาขานี้จะมี wagyu เอฟ วัน แบบสั่งไม่อั้นนะ เขาทึ่งถอดแบบมาจาก ที่ชินจูกุเลยนะ ผมก็เคยไปกินที่ชินจูกุที่ชินจูกุทีหนึ่งนะ ก็จะมีนี่อิชิโบะหรือ top sirloin rump หรือ top sirloin bun อันนี้ cap อ๋อ แล้วก็โซโตโมโมะเป็น outside round นะครับ มีให้เลือกสามตัวนะ อันอื่นก็จะ เหมือนที่ สาขาปกติ ทั่วๆไป นะครับ น้ำซุปก็มี shabu shabu น้ำดำ แล้วก็คารามิโซะ นะ แล้วก็ คิโนโกะ โอเค มาชิมกัน นี่เขาก็จะเสิร์ฟหม้อ หม้อแล้วก็เหมือนเดิมนะนะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำซุป ไข่ไก่ แล้วก็มีเครื่องปรุง โอ้ มีกระเทียมเจียวด้วย เออ นี่หอม เออ ไม่ต้องไปเดินไปตัก ซอส โคชูจังมั้ง ก็โชยุมั้ง นี่ความโกพรีเมียมนี่เขาดองไข่ให้ด้วยนะ รอประมาณสิบนาที สั่งมาสองฟอง Top sirloin cap ญี่ปุ่นเขาจะมีชามพักเนื้อด้วยนะ นี่ถ้าใครอยากเห็นก็ไปดูได้ในคลิปเที่ยวญี่ปุ่นเดี๋ยวแปะไว้ให้ Top sirloin cap ก็นุ่มๆดีนะครับ ก็จะติดมันนิดนึง โอเค อันนี้ top sirloin bun butt
อันนี้คือ
goose neck round นะ เดี๋ยวเขาไปเทียบอีกทีนะว่ามันเป็นตัวอะไรนะ นี่อ่ะเขามีสามแบบนะ wagyu มีเลือกสามแบบ อันนี้ผมจุ่มเป็น น้ำใสนุ่นกระเทียมอยู่ในนี้ กระเทียมโกชูจังอยู่ในนั้น Top sirloin butt นะครับหรือว่าเป็นตัว ดูก่อน ลำลำ อืม อันนี้จะนุ่มกว่าตัวแรกนะแต่ว่าจะไม่ค่อยมันเท่าเพราะว่า มันมันน้อยกว่านะครับ อืม มันจะไม่ได้เลี่ยนเท่า นะเอาไซลาวอืม อืม อันนี้จะคล้ายๆกับตัวแรกนะนุ่มเด้งแต่ว่าไม่มันเท่าอืมก็ลองเลือกดูนะตามแบบตามสไตล์ อันนี้น้ำดำจุ่มไข่ ดีดี นะอันนี้ตัวบันนะตัวบัต อร่อยอร่อยดี นะเอาใส่ลาว สันนอกข้างเงี้ย เอาใส่ลาว อืม
สะโพกข้าง
อืม
ไม่รู้
อืม ก็รสชาติต่างกันนะ น้ำดำก็ได้น้ำใสก็ดีนะ จิ้มกับ น้ำจิ้มงาก็ดีนะครับเพราะว่าเนื้อเขาดีมากโอเค เออเพิ่งรู้นะว่าที่โมโม่เนี่ยมีโมโม่สองแบบใช่ไหมโมโม่โกกับโมโม่ธรรมดาโมโม่โกที่เซ็นทรัลเวิลด์กับโกที่ Emporium เนี่ยนะเอ็มโพเรียมมันจะ ขึ้นยกระดับมาอีกนิดนึงก็คือมี wagyu นะแต่ว่าเนื้อที่เป็นสาขาโกเนี่ย มันจะเป็นเนื้อ ยู เอส นะแต่
โกหรือพรีเมียม
โกโกมีโกแค่เดียว นะ มันจะเป็นเนื้อ ยู เอส อ่ะก็เลยลองสั่งมาแต่ถ้าเป็นโมโม่ทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้เนื้อออสเออเพิ่งรู้เหมือนกันถามเขามานะผมก็เลยสั่ง มาลองชิมด้วยนะก็จะใช้เนื้อ ยู เอส เนี่ยที่เฉพาะสาขาเซ็นทรัลเวิลด์กับสาขานี้นะส่วนสาขาอื่นจะเป็นเนื้อออสอืม ส่วนสาขาเนี่ยก็จะมีเพิ่มมาก็คือเป็น wagyu wagyu เอฟ วัน บี นะครับก็เพิ่มตังค์เป็นคอร์ส หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท บวกบวก อันนี้จะเป็นเนื้อธรรมดานะจะเป็นเนื้อ ยู เอส นะที่บอกไปว่าถ้าเป็นสาขาธรรมดาเป็นออสซี่นะ ก็ดูต่างกันอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นเซตพวก wagyu นะครับ ต้องจ้องจ้องดูนิดนึงนะลายมันก็จะต่างกันอยู่ อันนี้เป็นเนื้อ ยู เอส ติดมันนะครับ อืม เขาถ้าเทียบกับ wagyu ก็จะเคี้ยวยากกว่านิดนึงนะแต่ไม่ได้เหนียวนะก็จะมีความเด้งๆ เคี้ยวกว่านะเคี้ยวนานกว่านิดนึง ก็คือถ้าเป็นตัว wagyu มันก็จะแบบเคี้ยวแล้วก็ละลายไปเลย มันก็ได้เคี้ยวๆนิดนึง อันนี้เป็น ยู เอส ไม่ติดมันนะครับ ยู เอส ไม่ติดมันนี้ก็นุ่มนุ่มเลยนะนุ่มเทียบเท่า wagyu เลยนะอืม ได้อยู่นะได้อยู่ อืมอันนี้เขาเพิ่งดองให้นะเขาไม่ได้ดองไว้นะ นะแต่เขาบอกสิบนาทีกินได้ลองกินดูอันนี้กินกับไข่ดอง
ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าแบบดองแข็งมาแล้วแบบมหาศาลเนี่ย
อืม แซ่บดิ โอ้ โรยหอมเจียวด้วยก็อร่อยดีนะนี่เขามีหอมเจียวให้ นี่ในกล้อง ก็เขาก็จะมีบาร์น้ำให้กดปกตินะเป็นน้ำ refill เหมือนเดิมนะมีกาแฟก็เหมือนที่สาขาทั่วไปแล้วก็มีลายผักนะอยู่ตรงฝั่งนู้นอาจจะไม่ได้พาไปดูนะเพราะมันมันเหมือนมันเหมือนทุกที่แหละนะครับ ของหวานเขาจะเป็น soft serve นะครับมันมีสี่รสชาตินะ มีสตรอเบอรี่แล้วก็มันม่วงอันนี้ผมสั่งมะม่วง แล้วก็ชาเขียวมานะก็จะมีสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มันม่วงมะม่วงแล้วก็ชาเขียวนะ ชาเขียวนี่คือแนะนำสั่งที่หลังนะครับเพราะมีถั่วแดงกับโมจิมาด้วย soft serve มันหวานนี้หรือว่ามันม่วงน่ากินนะเนี่ยมีเส้น เส้นบีบมองบังด้วย อ่ะก็โอเคนะกินมะม่วงหมดไปละ นะ อืม ก็ดีอยู่ เฮ้ยชาเขียวมีถั่วแดงกับโมจิแถมมาให้ด้วย จุกจุก <laughs> นี่รสมันหวานนะมีตัว เนื้อมันหวานด้วย นะก็อร่อยดีนะ มันจะอิ่มจุกๆนิดนึง แล้วก็ มันม่วงแผ่น นะแนะนำแนะนำ นะถือว่าดีนะ อืม เข้ากันเข้ากัน soft serve มันหวานมันม่วง ที่ญี่ปุ่นเนี่ยขนมหวานเขาเยอะมากเลยนะมีทั้งไอติมวาราบิโมจิ โมจิ โมจิถั่วแดงอะไรเงี้ยแบบเยอะมากนะเดี๋ยว
มันมีแบบไอ seasonal แล้วตอนนั้นที่เราไปเป็นขนมซากุระ
เออนะ มีแบบไม่น้ำดื่มหรือเปล่าขนมซากุระก็มีเหรอ
มี
อืมนะก็ขนมเขา สามสี่ห้าอย่างอยู่นะไอติมเขาก็มีแบบ สี่ห้ารสอยู่นะอืมก็ถือว่าลายขนมหวานที่ชินจูกุเนี่ยก็เด็ดมาก โอเคเนื่องจากเป็นร้านใหม่นะก็การบริการอาจจะมีติดขัดมากนะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงาน trainee นะครับ นะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะไม่ได้แบบแย่อะไรนักหนานะครับก็ถือว่าบริการดีรวดเร็วนะที่ผมเจอนะ หรือว่าจะมาตอนเช้าก็ได้นะตอนเช้าไม่ค่อยมีคนอะไรนะของก็ได้ค่อนข้างเร็วค่อนข้างสม่ำเสมอนะไม่ได้ติดขัดอะไรก็โดยรวมก็โอเคนะแนะนำดีนะครับถามได้ นะครับไอตัวเนี่ยตัว ยู เอส เนี่ยผมก็ไม่รู้นะเขาก็แนะนำเขาก็บอกว่าเออมันไม่เหมือนที่สาขาโมโม่ธรรมดานะจะมีแค่โมโมโกนะที่เซ็นทรัลเวิลด์กับ ที่นี่ที่เป็นเนื้อ ยู เอส ส่วนสาขาอื่นก็จะเป็นเนื้อ Aussie นะครับ โอเค จบแล้วสำหรับ Mo-Mo Paradise Gold นะครับที่ Emporium นะก็ถือว่าเออเนื้อทั้งสามตัวของเขาก็อร่อยนะเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยนะก็จะมีเอกลักษณ์ ของแต่ละประเภทนะแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่เป็นตัว butt นะครับ นะตัว rump ตัว rump นะครับหรือว่าเป็น sirloin butt นะก็จะมีมันน้อยนะตัวนี้ก็จะนุ่มนะแล้วก็ไม่ได้เลี่ยนมากนะครับส่วนอีกสองตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีมันเยอะนะก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ก็แต่ว่ากินอะไรเนี่ยก็จะมีแบบแตกต่างกันอยู่นะมันอ่อนๆนะพูดยากเหมือนกันต้องลองมาชิมดูนะแต่ว่าตอนคอนเปิดแรกๆเขาจะมีอยู่สี่ตัวนะตอนนี้ก็เหลือสามตัวไม่รู้ว่าอะไรยังไงเหมือนกันนะครับผม โอเค ก็ดีงามนะแต่ว่าถ้าเทียบกับที่ชินจูกุเนี่ยเขาจะมีแบบลายของหวานอะไรเนี่ยเยอะกว่านี้นะก็ลองไปดูคลิปที่ผมไปญี่ปุ่นนะนะเขาจะมีขนมหลากหลายไอติมหลากหลายนะให้เลือกนะแต่ว่าตัวเนื้อเนี่ยก็จะ คล้ายๆกันนะครับ นะแต่ไม่รู้แบบเดียวกันนะแบบเดียวกันหรือเปล่านะไม่กล้าฟันธงนะครับแต่ว่าก็กินได้เรื่อยๆกินได้อร่อยดีนะครับก็สั่ง เอฟ วัน เนี่ยวนไปนะครับผมโอเคท่านใดสนใจก็แวะมาได้นะครับก็ อี พี นี้ลาไปก่อนฝากไลค์ฝากแชร์ Subscribe ด้วย อี พี หน้าไปไหนก็ฝากติดตามด้วยครับบ๊ายบาย